ยาติโยมทุกท่านในยุคปัจจุบันนี้คนมีความเห็นเกิดตัวมากจึงทำให้สังคมดีๆไม่น่าอยู่เพราะคนไม่ละอายแก่ใจในการกระทำคำชั่วในการหลอกลวงในการซื้อขายในการสื่อสารล้วนเป็นแต่ของเท็จเป็นของปลอม เป็นของไม่ดีก็มาจากคนเห็นแก่ตัวนั่นเองคนเห็นแก่ตัวนี่แหละทำลายความดีของสังคมโลกเพราะคนเห็นแก่ตัวจะมีความอยากได้ผิดปกติและไม่รู้จักพอแล้วชอบเอารัดอาเปรียบสังคมผู้ด้อยโอกาสเพราะสาเหตุเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ตัวเชี่ยวทั้งหลายตัวเชี่ยวมีเดียทั้งหลายสื่อสารตามลายสื่อสารตามต่างๆได้มากมายการเสริมเติมแต่งของพวกเห็นแก่ตัวก็มีมากเขา้าส่วนญาติโยมสังคมที่ดีๆก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริงก็จึงสื่อสารการขายเชื่อและให้ความเชื่อถือ พอนานๆเข้าก็เกิดความหลอกลวงของบุคคลเหล่านั้นโลโพธร,รมมนังปริปันโถพระพุทธเจ้าทรงตัดชี้แนะว่าความโลภนั้นเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีความมักน้อยเลยสันโดษคนที่เสียหายที่ถูกหลอกลวงบ่อยๆเพราะมีความอยากได้ถ้าไม่มีความอยากได้มากเกินควรก็จะไม่เสียทรัพย์ ก็จะไม่เสียความรู้สึกเพราะคนผู้ไม่อยากได้ใครจะมาหลอกใครจะมาลวงเท่าไหร่ราคาถูกราคาอะไรเท่าไหร่ก็จะไม่เคยสนใจเพราะไม่ไม่มีความอยากได้ในสิ่งนั้นคนเราถ้ารู้จักพอประมาณรู้จักการวางตัวรู้จักการใช้เงินทองไม่สุรุสร่ายรู้จักการใช้เวลาเป็นประโยชน์ คนเหล่านั้นก็ย่อมจะมีสุขและไม่ถูกหลอกลวงและโลกนี้จะอยู่ด้วยร่วมกันได้ด้วยความเมตตาเอื้อเพื่อเื่อแ่ยื่นไม่ตีให้ซึ่งกันและกันโลกก็จะเกิดสันติสุขชีวิตก็ย่อมมีความสุขเพื่อนฟูงก็ย่อมเป็นกัลยางมิตรด้วยประกาลรัชนีแล จเจริญพอเนี่ยโยมสาธุชนพุทธบดีสัตว์ทงหลายที่พระบาทสมเด็จพระวชิเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสารต่อยอดและปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษของประเทศไทยอันนี้เมื่อตามาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพงแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบตได้กระทำได้กระทำไว้เมื่อเจ็ดสิปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืกสารต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศสิธรัชธรรมอาตมาจึงถือ ปฐมองค์ราชองการของพระองค์นี้มาดําเนินงานในการสร้างงานที่อาตมาค้างคาอยู่งานข้างคาที่อาตมากําลังดําเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์จึงจำเป็นที่สุดต้องขอประชามติเสียก่อนแล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะได้ดําเนินการขอใช้ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ทั้งฝ่ายสงและฝ่ายราวาส แล้วเรจะได้ทาหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลิธิวัดเนืองและกระําเนินการถึงจังหวัดและนําถึงจังหวัดกาบังคมทูลทรงทราบฝ่ารองธดีพระบาทในรถเก่าพระบาทสมเด็จพระวชิระเก้าเจ้าอยู่หัววัดทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องนดนรัชวงศ์ควรเกิดการที่จะนําทุนท้าบไปทรงทราบในการสืบสารต่อยอดที่จะามางานสืบสารต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติกรมราชีวงศ์มาทําเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดําเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์เดิมประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญประชนมัยม่พรรษาครบหกสิบพรรษามาปีสาสเมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเน่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาพิเศษและเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าและน้อมถวายในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิลเกา้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบันพระบรมราชกีงคงทุกพุะององได้ จเจลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูนในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งๆขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงค์ในพุทธศาสนาและร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกันหากองทุนต่างๆบัดนี้ได้จัดการดำเนินการเขียนแปนจนเสร็จแล้วจึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา และเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสารแล้วช่วยกันพยายามประครับประคองให้โครงการนี้ได้สําเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทําเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทําแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีพระมหาาตาเจดีเพื่อแผ่นดิน ส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนใครมีกําลังกายทํากําลังกายใครมีกําลังทรัพย์ช่วยกันกําลังทรัพย์ใครมีกําลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สําเร็จไปงานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดินจึงขอจเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทําความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลานอันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุขอให้เจริญเติม